เลยครับตอนตอนนี้ต่อไปนี้นะครับ ผมจะสอนการใช้โปรแกรมภงดหนึ่งในกรณีที่ว่าทางหน่วยงานไม่สะดวกใช้โปรแกรมคำนวณภาษีนะครับ ท่านก็สามารถใช้โปรแกรมภงดหนึ่งได้ โดยท่านเข้าที่ username password นะครับ ตัวเดียวกันนี่แหละครับ ท่านเลือก password ได้เลยนะครับ เข้าสู่ระบบเหมือนเดิมนะครับ กรณีที่ท่านไม่สะไม่สะดวกในการใช้โปรแกรมคำนวณภาษี ก็คือท่านหาแบบรยศูนย์หนึ่งอะไรพวกได้เนี่ย ทางสรรพากรก็จะมีโปรแกรมภงดหนึ่ง นะครับ ที่ให้ท่านบันทึก นะครับ ก็คือท่านก็เข้าที่จัดทำภงดหนึ่งได้เลย เลือกบันทึก ภาษีหักในจ่ายภงดหนึ่ง นะครับ เลือกครับ ท่านก็เลือกที่เดือนมกรา นะครับ ตรงนี้ข้อมูลจะไม่มีนะครับ ท่านไปเลือกที่ใบแนบนะฮะข้อมูลยังไม่ได้ขึ้นมา ท่านก็สามารถบันทึกได้ ว่าท่านจะบันทึกใครยอดเงินเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ท่านก็หามาว่า ท่านจะบันทึกใครเป็นคนแรกก็ท่านก็บันทึกได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้อ่าผมจะบันทึกก่อนนะว่า วันเดือนปีที่ท่านจ่าย ก็คือท่าน จ่ายวันที่เท่าไหร่ ท่านก็ระบุวันที่ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ระบุสามารถระบุวันที่อย่างเดียวได้ แต่ตรงนี้ประเภทเงินได้ท่านจะต้องเป็นคนเลือกเองว่า อ่าบุคคลท่านนั้น ท่านนั้นได้รับเงินประเภทไหน อย่างกรณียกตัวอย่างง่ายๆก็คือข้าราชการ ลูกจ้างพนักงานก็คือสี่สิบวงเล็บหนึ่ง ส่วนของสมาชิก นะครับ จะเป็นสี่สิบ วงเล็บสองนะครับเป็นค่าตอบแทนนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> กรณีนี้เป็นข้าราชการท่านก็เลือก เงินเดือนที่จ่ายในครั้งนี้ ท่านจะต้องรวมทั้งหมดเลยทั้ง เงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเงินรายได้ที่ ได้รับ ที่จะต้องเสียภาษีนะครับ อย่างยกตัวอย่างง่ายว่าโอเคเงินเดือนตามหน้า ภาษีหักหนี้จ่ายนำส่งอันนี้ท่านจะต้องคำนวณมาจากข้างนอก ก็คือใช้รยศูนย์หนึ่งคำนวณมาเหมือนเดิม แล้วมีภาษีหัก นะครับ ว่าท่านจะหักเท่าไหร่นะครับอย่างกรณีนี้เราจะหักห้าร้อยนะครับท่านก็บันทึกได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ท่านก็บันทึกคนต่อไปของเดือนมกรานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ท่านดูนะครับ วันที่จ่ายก็คือวันเดียวกัน นะเงินเดือน นะครับเงินที่จ่าย ถ้าภาษีไม่มีท่านก็บันทึกเป็นศูนย์นะครับ แล้วท่านก็จัดเก็บ อ่าผมยกตัวอย่างตรงนี้สองคนสองท่านทีนี้จะมีว่าท่านสมาชิกจะบันทึกยังไงท่านก็เลือกนะครับว่า อ่าท่านสมาชิก นะครับ วันที่จ่ายก็คือวันเดียวกัน นะครับท่านสมาชิกท่านก็ต้องเลือก ประเภทเงินได้นะครับก็คือสี่สิบวงเล็บสอง นะครับกรณีผู้รับเงินได้เป็นผู้อยู่ในประเทศไทยนะครับ รับเงินได้ครั้งเดือนนี้เท่าไหร่ภาษีหักไม่มีนะครับท่านก็จัดเก็บ นะโอเคท่านก็จะบันทึกอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สามรายการท่านมาที่ใบหน้านะครับก็จะมีว่าโอเคมีสามราย นะครับเสร็จแล้ว <coughs> กรณีนี้ก็คือจะเหมือนเดิมคือว่า กรณีท่านจะส่งเป็น แบบที่สรรพากรอำเภอท่านก็สร้างไฟล์ยื่นสื่อ นะครับ เลือกเป็นภงดหนึ่งเลือกปี เลือกเดือนนะครับแล้วตกลง นะฮะ นะครับแล้วท่านก็ตกลง นะตรงนี้ระบบจะบอกว่าท่านเคยนำส่งจากโปรแกรมเมื่อกี้ไปแล้วท่านก็ยืนยัน นะยกเลิกการนำส่งก่อน นะฮะแล้วระบบก็จะให้ท่านนำส่งไฟล์ภาษีเหมือนเดิมนะครับพอนำส่งปั๊บ คือ เดี๋ยวนะ ท่านก็จะได้ <coughs> เป็นแบบภงดหนึ่ง ที่ท่านสามารถนำไปส่งที่ สรรพากรอำเภอได้เลย ส่วนกรณีของท่านที่ยื่นแบบ โดยระบบอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากร ท่านก็เข้ามาที่จะทำภงดหนึ่งเหมือนเดิมสร้างไฟล์ยื่นสื่อทับอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ค้นหาไฟล์ข้อมูลอินเทอร์เน็ตภงดหนึ่ง นะครับ ท่านก็จะทำการ เลือกเดือนเหมือนเดิมนะครับ ตกลง ระบบได้ทำการสร้างเรียบร้อยต้องการบันทึกลงลงเครื่องหรือไม่ก็ ตกลง นะครับ ระบบก็จะสร้างขึ้นมาที่ เหมือนเดิมนะครับ ท่านก็เลือกที่ลูกศรเลือกแสดงในโฟลเดอร์แล้วเลือกคัดออกมา ที่แนะนำให้คัดออกมาเพราะว่า ถ้า ท่าน Copy ออกมาไฟล์ที่ท่านดาวน์โหลดมาก็จะเก็บอยู่นี้ในเครื่องมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ ท่านก็จะสามารถนำข้อมูลตรงนี้ ออกมานำส่งได้นะครับ ท่านก็จะสามารถนำไฟล์ข้อมูลตรงนี้ไปอัปโหลดทางอินเทอร์เน็ตได้เหมือนเดิมพอท่านอัปโหลดเสร็จแล้วไฟล์ตัวนี้นะครับท่านสามารถลบได้เลยนะครับ ท่านสามารถ delete ออกไปได้เลยเพราะว่ามันอยู่ก็คือเยอะ นะครับเพราะว่าข้อมูลของท่านได้จัดเก็บอยู่ในโปรแกรมสรรพากรอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้เดือนกุมภาเราจะทำยังไง เดือนกุมภาเนี่ยท่านสามารถให้โปรแกรม มันสร้าง จากเดือนมกราไปเดือนกุมภาได้ นะครับเราจะสร้างให้ท่านดูว่าท่านก็เข้าที่บันทึกนะครับโดยท่านไม่ต้องบันทึกภงดหนึ่งแล้วท่านเลือกสร้างภงดหนึ่งเดือนถัดไป นะครับเลือกเดือนต้น นะครับเป็นเดือนมกรา เดือนถัดไปเป็นเดือนกุมภา ท่านก็เลือกตกลงนะครับ ท่านก็จะได้เดือนกุมภาเรียบร้อยแล้วท่านเห็นไหมครับที่หน้าจอตรงนี้ครับที่ผม คลิกลูกศรตรงนี้ไว้ให้ดูว่าเป็นเดือนกุมภาแล้ว ทีนี้มันก็จะมีปัญหาอยู่ว่า <coughs> ปัญหาของหน่วยงานก็คือข้อหนึ่ง พนักงานออกทำยังไง ใช่ไหมครับ เข้ามาใหม่เราจะทำยังไงนะครับเอาโอเคตรงนี้นะครับ ถ้ากรณีของ <coughs> พนักงานออก หรือย้ายไปนะครับ ย้ายไปเดือนไหนเราก็ไปทำโปรแกรมที่เดือนนั้นก็คือ ท่านเข้าไปที่ จะทำภงดหนึ่งของเดือนนั้นเดือนอ่ายกตัวอย่างนี้เป็นเดือนกุมภานะครับ ท่านก็ไปที่ใบแนบ แล้วก็เลือกสอบถามใบแนบ นะครับ เลือกค้นหา คนไหนย้ายไปท่านก็เอาเมาส์ไปดับเบิลคลิก ที่ท่านนั้นขึ้นมานะครับเสร็จแล้วขึ้นมาปั๊บ ท่านก็ลบได้เลยนะครับระบบจะบอกว่ายืนยันการลบเตือนท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าท่านลบข้อมูลตรงนี้จะโดนลบออกไปเลยนะครับ โอเค ข้อมูลเนี่ยจะลบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกลับมาดูว่าณปัจจุบันเนี่ย จะเหลือจำนวนเท่าไหร่ก็คือเหลือสองรายเพราะเราลบไปแล้วหนึ่งรายเห็นไหมฮะทีนี้พอเราลบของเดือนกุมภาไปแล้วเดือนมีนาท่านก็สามารถ สร้างเดือน ถัดไปได้ก็คือ เดือนต้นต้องไปเดือนกุมภาเดือนถัดไปก็เป็นเดือนมีนาเพราะจะสร้างข้อมูลของเดือนมีนานะครับ เห็นไหมฮะก็จะสร้างเงี้ยไปเรื่อยๆจนครบสิบสองเดือน นะครับ อ่าพอเราสร้าง แต่ละเดือนไปเรียบร้อยแล้วทีนี้มันก็จะมีกรณีหนึ่งคือ คนใหม่เข้ามาทำยังไงก็คือ ท่านก็ไปเลือกที่ใบแนบ แล้วเลือกเพิ่มผู้มีเงินได้นะครับ โดยท่านใส่เลข ประชาชนของ บุคคลท่านนั้น นะครับ ก็คืออ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู นะครับ อ่าเราก็ใส่เลข นะครับพิมพ์คำนำหน้าชื่อ นะครับเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ โอเค พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ ชื่อสกุลอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ระบุเพศ นะครับสถานภาพ กรณีของถ้าท่านใช้โปรแกรมของภงดหนึ่ง ท่านก็ไม่ได้คำนวณภาษีท่านก็จะบันทึกสถานภาพเป็นโสดได้ทุกคนนะครับ ตำแหน่งสังกัดท่านก็เลือก เขาเป็นข้าราชการหรือลูกจ้าง ประจำ หรือพนักงานของรัฐ นะครับถ้าพนักงานของรัฐก็คือเป็นเจ้าพนักงาน วันที่เข้ามาก็คือเข้ามาเดือนไหนเราก็ใส่วันที่ ที่ท่านเข้ามาเลย นะครับอย่างกรณีตรงนี้เราก็ยกตัวอย่างออกมา <coughs> นะครับเงินที่จ่ายก็คือเงินสด ส่วนกรณีของกองทุนถ้าท่านจะบันทึกด้วยภงดหนึ่งกองทุนประกันสังคมก็ไม่ต้องถ้ามีเครื่องหมายถูกก็ลบออกไปหมดได้เลยนะครับแล้วก็ไปบันทึกที่อยู่ของเขา <coughs> กรณีของที่อยู่ถ้าหน่วยงานบอกว่า อาหาที่อยู่เขาไม่ได้ทำไงก็ใช้ที่อยู่ที่หน่วยของหน่วยงานได้นะครับท่านก็เลือก ที่อยู่ของหน่วยงานแล้วก็จัดเก็บ นะครับ พอจัดเก็บเรียบร้อยเสร็จแล้วท่านก็ มันจะกลับมาอยู่ที่ หน้าที่ท่านบันทึกเป็นใบแนบนะครับท่านก็สามารถใส่วันที่ที่ท่านจ่ายเงินเดือนของเขาได้เลย นะครับใส่เฉพาะวัน นะครับ แล้วเลือกรายการว่าจ่ายเป็นเงินเดือนหรืออะไรนะครับ เงินเดือนที่รับ นะครับภาษีหักถ้าไม่มีก็ใส่ศูนย์แล้วท่านก็จัดเก็บ ท่านก็จะได้ของ บุคคลใหม่เข้าไปนะครับกรณีนี้ ท่าน <coughs> ก็จะสร้างเป็นแบบนี้ภงดหนึ่งอันนี้เป็นแบบที่ง่ายนะครับภงดหนึ่งที่ง่ายมันก็จะมีแค่นี้ นะมันก็จะมีอยู่กรณีเดียวที่ ว่า อ่าหน่วยงานบางหน่วยงานก็จะมีประเภทว่า ปลัด รับเงินสองทางก็คือเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งอันนี้รวมเป็นสี่สิบลบหนึ่ง และเงินค่าตอบแทนที่ประชุมกับสมาชิกทำยังไงอย่างกรณีนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่า อ่าถ้ารับเป็นเงินของ ถ้าท่านเป็นปลัด นะครับ ที่รับเงินเดือน นะครับของ สี่สิบวงเล็บสองด้วยท่านก็เพิ่มรายการ นะครับเข้าไป แล้วก็วันที่จ่ายนะครับ เลือกประเภท สี่สิบวงเล็บสองเป็นค่าตอบแทน อีก เจ็ดพันสองร้อย นะครับตรงนี้ท่านต้องแยกออกนะครับเพราะว่ามันเป็น สี่สิบวงเล็บหนึ่งวงเล็บสอง แต่พอเวลาถึงไปเวลาถึงเวลาไปยื่นแบบ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ย นายจ้างคนคนเดียวกัน นะครับ ถือว่าเป็นแบบเงินเดือนก็คือ สี่สิบลบหนึ่ง ก็คือไปยื่นเป็นเก้าหนึ่งได้ อันนั้นไปรวมตอนสิ้นปีนะครับแต่กรณีของการทำแบบหักค่าใช้จ่ายต้องทำให้ถูกต้อง นะครับ นี่คือภงดหนึ่ง นะครับ แล้วท่านก็จัดเก็บ ข้อมูลนะ เสร็จแล้ว <coughs> กรณีของ ตอนสิ้นปีเราจะทำยังไงในการส่งภงดหนึ่งก จะแตกต่างกับ จะทำเงินเดือนนะครับ ท่านก็เข้าไปที่ จะทำภงดหนึ่งเลือกบันทึกนะครับ เลือกบันทึก เลือกสร้างข้อมูลภงดหนึ่งก จากข้อมูลภงดหนึ่ง นะครับเลือกปีภาษีแล้วเลือกตกลง นะครับระบบจะบอกว่าพบข้อมูลภงดหนึ่งกปีหกสามแล้วต้องการสร้างหรือไม่ก็ตกลง นะครับ ท่านก็จะได้ภงดหนึ่งก ส่งสรรพากร นะครับท่านก็สร้างไฟล์ยื่นสื่อ นะฮะ แล้วก็เลือกปีตกลง นะครับ ท่านก็จะได้ภงดหนึ่งกส่งสรรพากร นะครับกรณีนี้เคยสร้างจากโปรแกรมเก่ามันก็จะสร้างมาให้นะครับ ต้องยกเลิกก่อนนะครับ แล้วก็นำส่งฝ่ายภาษีใหม่ ท่านก็จะได้ภงดหนึ่งกโดยที่ ไม่ต้องมานั่งบันทึกใหม่นะครับ
ฝากก๋วยเตี๋ยวที่แบบ
เสร็จแล้ว
ส่งไปตอน
ท่านก็กลับมาพิมพ์ มาทำที่สอบถาม ทับพิมพ์เลือกพิมพ์ใบแนบภงดหนึ่งก อันนี้ท่านต้องพิมพ์เก็บเป็นสำเนา นะครับ เป็นหลักฐานของหน่วยงานว่าท่านได้นำส่งภงดหนึ่งกเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วท่านก็พิมพ์หนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายตามมาตราห้าสิบทวิเหมือนเดิมก็คือเข้าไปที่จัดทำภงดหนึ่งเลือกสอบถามทับพิมพ์ เลือกพิมพ์หนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายตามมาตราห้าสิบทวิ นะครับเลือกปี เลือก บุคคลหรือท่านจะเลือกทั้งหมด ท่านก็ต้องลงวันที่แล้วเลือกสร้างหนังสือรับรองเหมือนเดิม นะครับอันนี้ผมจะไม่สร้างให้ดูแล้วเพราะเห็นแบบ จากครั้งแรกแล้วครับอันนี้คือภงดหนึ่ง อย่างง่าย เป็นการที่สะดวกถ้าท่านไม่สะดวกทำแบบจะทำเงินเดือนแต่กรณีของการจะทำเงินเดือนนั้น เป็นโปรแกรมที่สรรพากรเขียนขึ้นมาเพื่อให้ ผู้มีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายสะดวกในการหักภาษีโดยไม่ต้องมานั่งคำนวณเองเพราะว่าโปรแกรมโปรแกรมนี้ สรรพากรได้จัดทำขึ้นมาเนี่ย ให้ผู้ หักหน้าที่จ่ายใช้ นะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย